คิวไม่มีความคิดว่าเขาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวดูดิ
คิวต้องมีรับคิวที่กอง
อ๋อมันมีไม่มีมา โอ้โหขนาดนี้วีดได้อีกเหรอวะ ฮะ
ออกปีดมาหน่อยเดียวเองอ่ะ
มันยังวีดได้อีกเหรอวะใบแม่งใหญ่จำนับ
เล่นนี้หน่อยนี่น่าดูเลยนะ
แม่งโบขนาดนี้กูทำวีดได้กูก็พอแล้ว หมดปัญญาแล้ว เอาใครเห็นคันนี้อยากดันก็ดันนะครับ เนี่ยสองฝีเนี่ยใครอยากดันก็เชิญเชิญเชิญ โบลูกแล้วก็ต้อยหนึ่งไปลองดับเครื่องไง กระตุกไหม
เครื่องอ่ะ
ลองดับไป ติดไหม โอเคพอ ติดไว้เงี้ยครับแป๊บดูน้ำด้วย